สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่พ่อมาแล้ว มาแต่โอ้ยบ่แม่นโอ้ยอิหยังวะคือเป็นอย่างนั้น
กล่องแตกกล่องแตก
กล่องแตกครับพี่น้องครับ มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮานะครับ พี่น้องนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮาทำอาหารการกินคือเก่า
เหมือนเดิมล่ะพี่น้องแบบเก่าล่ะ
เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อันเก่าตัวนี้ อันเก่านะครับ
<laughs>
พี่น้อง
แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ
แม่บรรยากาศ
คันบ่ถ่ายจั่งซี้ก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนำ
พี่น้อง แม่นอยู่นำกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งถิ่มอย่าเพิ่งไล่ล่าป๋าปล่อยแม่พ่อกับพ่อตายเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องนะครับคลิปนี้เฮาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ พี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องเฮากินนะครับ ยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ยคือยิ้มเว้าความในใจดู
เอา
เครียดให้พ่อใหญ่ตายติคือยิ้ม
ล่ะ
โอ้โอ้บ่แม่นเด้คันคนเครียดนี่สิบ่ยิ้ม
แหมสิไปเครียดคนเครียดยิ้มหยังสูนบ่ลืดฟืดฟาดเข้าตัว
เออพี่น้องเขาถามว่าดีใจนำว่าซั่น
มีความสุข
มีความสุขดีใจนำแม่พ่อกับพ่อใหญ่ตายว่าซั่นนะครับ พี่น้องดีใจนำหยังเพิ่นสิได้ลูกไผ่
แม่น
แม่นนะครับ สิไปหมั้นลูกไผ่
มีความสุขที่ว่าแม่ลำเภามาถึงจุดนี้
แม่น แม่น
จุดที่ว่าเจ้าของ
ด้วย ก็ด้วยกำลังใจของพี่ของน้อง
แม่น
นะครับบ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube หลักๆเลยนะพี่น้องเฮานะครับ
จ้ะ
ผมเว้าจากใจจริงเลย
เฮ็ด
จากคนคนหนึ่ง
จ้ะ
ที่บ่มีผู้ใดรู้จัก ทีมงานนักดนตรีบ่มีผู้ใดรู้จัก ผมยอมรับว่าผมเป็นกระบอกเสียง ขอเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทีมงานนักดนตรีช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน พี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาได้คิดฮอดผู้ใดอยากเว้ากับผู้ใดฝากผ่านช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน เป็นกระบอกเสียงให้นะครับ พี่น้องนะครับ ยิ้ม <laughs> ยิ้มบ่
<laughs> เว้าไปไสก็ยิ้มมื้อนี้ออนซอนเจ้าของ
ยิ้มเลยพี่น้อง ขอโทษเจ้าของ
ว่าเจ้าของเจ้าของเฮ็ดได้น่ะพี่น้อง
ครั้งหนึ่งในชีวิตจากคนคนหนึ่งธรรมดาเนาะแม่เนาะ
จากคนคนหนึ่ง
ทำ
ส่งลูก
ส่งลูกเรียน
สามารถส่งลูกเรียนจบมหาลัยแล้วก็
แม่น ทำการทำงานมีการมีงานทำ
มีงานมีการทำแล้วก็ แล้วลูกเราสิมีความสุข
แม่น
สิส่งลูกถึงฝั่งถึงฝา
ผมมีความสุขกว่าหมู่เดะผมเว้าขอขอแทรกแหน่จักหน่อยนะครับ
มันเป็นมีความสุขแรงอีหลี
พี่น้อง
อือฮึ
นะครับผมผมผมขอเว้าได้เต็มปากเลยว่าผมมีความสุขกว่าหมู่แม่ยายเภาบ่ได้ห้าวส่ำผมเดะผมห้าวกว่าแม่ยายเภา
แม่ตายห่าวแรงอีหลีมื้อนี้
<laughs>
ห่าวจนว่าแม่ลำเภาว่าเอาข้อยคือสูนนี่เจ้าแต่มามันไส้ มันไส้
ผม
บอกบอกว่ากลับจากกรุงเทพก่อน กลับจากกรุงเทพก่อน
เออบ่ไม่เอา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 นะครับพี่น้องผมเป็นคนเว้าคำใดคำนั้นถ้าบ่คือบ่ถ้าไปคือไปถ้าเฮ็ดคือเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดผมสิเป็นคนจั่งซั้นเว้าจากใจจริงเลยพี่น้องเรานะครับฮักคือฮักแพงคือแพงคือจั่งผมฮักพี่น้องแฟนคลับ
ความสุขก็คือ
เอฟ ซี เรานะครับแล้วก็ฮักทุกๆคนนะครับ
ความสุขก็คือที่เห็นเห็นนั่นล่ะ
ไม่มีข้อแม้สำหรับผมนี่อุ้ยเว้าไทยพี่น้องครับ <laughs>
ความสุขที่ว่าคือแบบใดคือความสุขที่พี่น้องเราเห็นตามคลิปล่ะพี่น้อง
เออนะครับ
ไม่บ่บ่บ่มีอิหยัง
แม่น
หลายไปกว่าในคลิป
แม่น
คือการอยู่การกินการไปการมาความพื้นฐานก็อยู่ในคลิปล่ะพี่น้อง ให้เราเห็นแบบจะๆโลดสดๆ
เว้า เอาง่ายวะฤกษ์งามยามดีเว้าสู่พี่น้องเราฟังเลย โทรคุยกับคุณครูแล้ว
ค่ะ
วันที่สิบ
ประมาณสิบสอง
สิบสอง
บ่สิบสองกับสิบสามสองมื้อเดี๋ยวเพราะเป็นเสาร์อาทิตย์พอดีพี่น้อง
บ่สิบสองกับสิบสาม ครับเป็นเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวพูด
ถ้าหยังถ้า พี่น้องเราทางฝั่งศรีบุญเรือง
จ้า
ท่าน้าท่า
จ้า
อ้ายของแม่ลำเภา
จ้า แต่ว่าทีมนี้ก็สิบอกอีพ่ออีแม่คือกันนั่นล่ะ
บอกแม่นบอกยายเล่ายายไว้
จ้า
แต่ว่าพ่อใหญ่บอกไว้แล้ว
จ้าบอกทั้งพ่อทั้งแม่ล่ะ
อ้าบอกถึงว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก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 พ่อใหญ่ก่อน
จ้า
อุ้ย
สิไปหมั้นหลาน
เอาจั่งซี้ตาเอาให้ตาให้ย้ายไปซะให้ตาไม่งี้ไปซะ
โอ้ให้ยายไป ให้ยายแม่ยิงไป
นั่นล่ะผู้ใดก็ได้ก็พ่อพ่อกับแม่ฮู้จัก
เพราะว่า พ่อกับค่างัวค่ากล้วยจังซี่นะค่าสิ่งค่าของกันไป
โอ้ค่างัวค่า
อืม
แล้วมันก็สิบ่มีผู้เบิ่ง
แม
ห่ลาก
นะ
น
หลาย
หลากหลาย
ตาว่าบ่ไปมื้อไปหมั้นหลานไพร่ แต่ว่าสิท่าไปมื้อแต่ง
มือแต่ง
อ่า
บ่ไหว
มื้อแต่งเล่ายาย
บ่ไปกินเหล้าดอกกลับมาจั่งสิหมูมาเลย
เออ
เอากระทุนไปพร้อม
<laughs> แต่ว่าบอก
แต่ว่าสิเอายายไปนำ
เอ่อ บอกยาย บอกยาย บอกยายว่า
ดีใจหลายนะใช่หลานไทย
บ่ถึงบ่ถึง บอกยายว่า มาแต่กรุงเทพ เรากลับวันที่เท่าใดก่อนแม่
เขากลับมาวันที่เก้าติ
วันที่เก้า
เขากลับวันที่เก้าอันล้ำจากล้ำไปมาวันที่แปดวันที่เก้ากลับมาบ้าน
วันที่สิบเราสิไป
วันที่สิบเขาจะเดินทางไปเตรียมงานพร้อมเตรียมการ
เอายายไปพร้อม
ไปย้ายไปนำ
เอายายไปนำ
ไปเรียนไปเรียนบุญบ้านเหือบ
ไปเล่นบ้านเหิบ
ไปเรียนบ้านเหือบ
ได้ยินแว่วแว่ว
ได้ยินแว่วๆว่า
ว่าบ่ให้อีพ่อไปไปหยังน้อ
บ่ให้ไปพ่อใหญ่คางัว
เอาว่า
ไปหยังน้อ
ไปหมั้นหลานไพร่
ประมาณนั้นไผ่ด
โอ้
ี
เอ
ว้ายมาดีใจ
้
ร้านไผ่ใหญ่
หึ
อันไผ่ใหญ่
แต่ว่าหลานไพร่น้อยก็สิไปคือกัน
ร้านไผ่หลาก็จะไปคือกันแต่
อ่า
ไพร่หล้าก็สิไป
ว่าให้วิทย์ปีนี้ก่อนวิทย์ปีหกสองก่อน
ให้พี่พี่นี่ก่อน โอ
อันนี้ปีห้กสองกันบ่นี่
หกสาม
โอ้วิทย์ปีหกสามก่อน
สั่ง สั่งยาเด้
<laughs> ปีนี้ปีหกสาม
เอาหกสาม
วิทย์ปีหกสามก่อนปีหกสี่
อืม
<coughs> หกสามเสียอ้าย
โอ้
<coughs> หกสี่เสียน้องพี่น้อง
อืม
บอกไว้เพราะว่าต้องตามขั้นตอนเนาะ
โอ้
โอ้
ผู้อ้ายก็ต้องได้ก่อน
แม่น
โอ้มื้ออื่นเฮาฉลองกอด
โอ้ มื้อ เอามื้ออื่นเราข้าวต้มเด้ บุญข้าวสาก
คุณภาษา
นั่นล่ะฉลองพร้อม
แม่น ฉลองพร้อม
เฮ็ดได้จากน้อยกินไปให้อีพี่อีน้องที่เรา
เดี๋ยวให้ได้กิน แม่น
อีพ่ออีแม่ผู้
แม่น แม่น
ล่วงลับไปแล้วผู้
แม่น
นี่ล่ะสิบอกมื้ออื่นนี่ล่ะมื้อฮื้อนี่ล่ะ
เดี๋ยว แม่นคือคลิปนี้
คือบอก
ขออนุญาตบาดคำเว้าสู่พี่น้องฟังว่า
ค่ะ
มาบอกยาย บอกอีแม่
จ้า
บอกอีพ่อ แต่ว่าส่วนทางอุบล
บอกผ่านเอฟ ซี เฮาสู่ผู้สู่คนล่ะ
แม่นนะครับ คือมาจากกรุงเทพเราไป อ่า กรุงเทพแล้วกลับขึ้นมาบ้านสิไปหมั้นลูกไพร่
จ้า
แต่ว่าอุปกรณ์การหมั้นเว้าไว้แล้ว แต่ว่าส่วนทางศรีบุญเรืองเดี๋ยวสิให้แม่ลำเภาโทรบอกน้า
โทรบอกไว้กันแล้วล่ะมื้อนี้ก็โทรคือกันแล้วล่ะแต่ว่าก็เป็นกิจลักษณะ
คือคุยกันแล้ว อ่า คุยกันแล้วคุยแต่ว่าส่วนทางอุบลมาบ่ได้ดอกทางอุบล แม่ยายตุ้ยเลาคายากอยู่
เพราะว่าบ่เฮาบ่เฮ็ดเป็นให้มันมากมายผู้เราก็ว่าบ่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 เอาหยังอัน
อ่านะ อืม
นั่นล่ะดี
นี้ดอกแม่เอาง่ายๆเฮาก็ได้ดอก
แม่น แม่นนะครับ
ขอแต่เราพี่เราน้องเฮาอยู่ใกล้ๆ
เว้าสู่พี่น้องเราฟัง
อ่าเท่านั้นล่ะ
ตอนนั้นไปแล้ว แต่ว่าไปเว้าแต่ปากแม่น
บอกเราทาง YouTube ก็ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม
แม่นยามพอเลาบ่ได้สำคัญ แต่ว่าผมนี่คือสำคัญกว่าหมู่ เพราะผมรักลูกไพร่ผมทุกคน
<laughs> ค่ะ
อืม
ผมรักลูกไพร่ผมทุกคนแม่น
อีหล่าก็สิไปคือกันเตรียมไว้เบิดแล้วล่ะเตรียมไว้เบิดแล้ว
เตรียมให้เบิดแล้ว
เจ้าจะเข้าไปเอาไปตองเงิน
นะครับ
จ้า
เฮ้ย <laughs> กองแตกมาอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องเรากินข้าว
ไปพ่อยก ไปเบิ่ง ค่ะไปเบิ่ง
นะครับเฮ็ดทำ
แม่
แนวอยากได้กินมื้อนี้เฮาได้กิน
กับข้าว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมี
แหน่
อะไรแม่
ลาบหมูลาบงัวแล้วก็
ลาบหมูหมากมะระ
มาละ
โอ้บอกง่ายว่าหมากผักไส้ อืม
เนี่ย
นะครับพี่น้อง ลาบหมูสู่พี่น้องเรากิน ทีมงานนักดนตรีเราอยู่เบิดทุกคู่ทุกคน
อยู่อยู่เบิดคือ
แม่น
แม่น
เก่าพี่น้อง
อยู่เบิดทุกคู่ทุกคน
ทีมงานกระลึมกระลาดเฮา
บ่ถิ่มบ่ปาแม่ติ
บ่แม่น บ่แม่นทีมงานเรื่องกะลาดเด้พ่อใหญ่บูดว่า
อิหยัง
ทีมงานมาลืดหืดหาด
โอ้
<laughs> หันกระลึงกระลาสิมีดีกี่
อืม
มันมันยังว่ามันสิมีดีกว่านี่ขออนุญาตพาพี่น้องเข้าไปข้างในหาพ่อใหญ่บุญนะครับพี่เมียนะครับ
อืม อืม
บอกกันไว้แล้วบอกยายไว้แล้วเด้อ
จ้า
กลับมาจากกรุงเทพสิพาไปเรียนบ้านเหือบไปขอร้านไผ่ไปหมั่นหมายไปมือนะครับยายเราเห็นน่ะล่ะเห็นหลานไผ่แล้ว แต่ว่า
เห็นแล้ว
ผมสิเว้าจากปาก ผมเว้าบ่ได้ ผมเป็นคนพูดจริงทำจริงหักคือหักแพงคือแพงนะครับ พี่น้อง ผมเป็นคนจังสั่นเว้าคือเป็นว่าไงว่าผมเป็นคนตับเดียว แต่ว่าแม่พ่อนี่เป็นคนบ่มีตับ
<laughs>
<laughs>
ตามที่สองตับคุณนะ
แม่มีสองตับ
โอ้ยายมีสองตับ
อือหือ
เออหักแพงแบ่งปันนะครับอ่าขออนุญาตพาพี่น้องเข้าไปทำกับข้าว
พวกเราตัวเอง
กินกันนะครับ พี่น้องครับ
ไปงาน
เพล <laughs> ไม่พอเรากำลังเป็นผู้โอ้ลาบหมูครับพี่น้องครับ ลาบหมู เป็นวันที่มีความสุขมากมายก่ายกองนะครับ
ผู้ใด
พี่น้องนะครับ อื้อหืออู้ยอายทวนๆเลยนะครับ พี่น้องโอ้ยงานใหญ่ครับพี่น้องงานสร้าง งานมีความสุขไม่ใช่พ่อนี่ยิ้มเบิดมือเลยพี่น้องวันนี้บ่ให้ผมเลย พี่น้องถามว่าเคยผิดกันจักเทื่อบ่ผิดพี่น้องไม่ใช่พ่อนี่ถือผมขาเพิ่นโอ้ยบ่แม่น
โอ้ย
ไม่ยังล่ะแม่
มันตกลง
มันตก <laughs> พี่น้องเฮาบ่เชื่อเด้นี่ว่าอันผมขาไม่ใช่พ่อโอ้บ่แม่นไม่ใช่พ่อขาผม <laughs> นะครับพี่น้องบอกน้องหัวมวนกันนะครับ
โอ้ยเราส่งแต่เต้นนี่หลุด
อืมหักแพงแบ่งปันนะครับพี่น้อง
แต่พี่มันหน่อย
โอ้ถ้าพี่มันน้อยเอาไว้เดี๋ยวได้พ่อจะมาใส่ปล่อยมาใส่เองโอ้ย
ใส่กินกินจุสิบ่ดีตัวนี้
ว่า หันโดย <laughs> ใส่กินเจอแต่ว่าส่วนข้างส่วนส่วนข้างในมันยังขึ้นตัวก็เดี๋ยวนะครับ พี่น้องถามว่ามีผู้ใดอยู่ครบเนี่ย
ไปย่ำพร้อมกัน
พามเนี่ยจันหนุ่มเนี่ยอ่าบ่าวมิกเนี่ยพญโบดนะครับ พี่น้องเฒ่าแก่ตัวนี้เฒ่าแก่ได้ดิอาจบอกว่าพญายตายเราสิไปผูกดองทั้งชัยภูมิอยู่พาม <laughs> พามโอ้ไปใส่มาอาจารย์
ไปธุระมาครับ
ธุระโอ้ธุระของหัวใจคนหนุ่มจังสิล่ะพี่น้องตะกี้ผมก็เป็นนึกกันนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าตอนนี้
ยังธุระหัวใจมันใช่บัดเนี่ย
โอ้แต่ว่าตอนนี้คือเฮ็ดบ่ได้มียายพ่อเรา
เป็นตะเหิง
<laughs>
ตะกี้ผมก็เป็นคือกันแล้วเป็นตะเหิง
โอ้อันเก่าตัวนี้โอ้อันเก่าโตมีดโอ้มีดโต
บอนบอนเนาะ
อ่าได้ให้แม่พ่อเป็นผู้สารงานต่อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดอันยังเกาะซอยเนาะแม่เนาะนึกนึกแม่นสิซอยบ่
ข้อยก็เทศไปนี่ล่ะซอยจังใดข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยปาดเบิ่งว่ามันสุกบ่ซื่อๆ
โอ้ อืม มันสุกบ่มันสุกบ่
สุกสุกสุก
สุกบ่พ่อ
โอ้บ่บ่บ่เอาไหมเอาไหมไหม
บ่สุก เออเอาผ้าผ้าผ้า
เวลาก็เลยสิพาตอนนี้
อืม
โอ้ผ้า
ย่านบ่
พาพา
ผ้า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 ยานบ่สุก
สุกก็เลยสิมาพา
เมนเมนเมน
อืมให้จัวให้จัว
ไม่จั่วพาไหมลูกพาไหมพา
พา
แต่ว่า
ไหมต้มไม่ก็ได้ดอกว่าฟังก็ได้ดอก
พาลงไปลวก พา
เออ
บ่ได้ไปรับมันอยู่นี่ดอก
ลงไปลวกสิเด้อนี่
วันนี้เราไม่เผาเพราะว่าเราไม่มีงาน
เลยมาพาเบิ่งย่านบ่สุก
โอ้โอ้นี่ไม่พ่อพาก่อนพี่น้องอืมบ่ได้ฮักผู้ใดดอกให้แม่ยายพ่อนี่ล่ะ
อืม
อันเก่าตัวนี้ <laughs> พี่น้องเขาว่า
อ่า
พี่น้องเขาว่าจ้างก็บ่กล้าว่าซั่น
อืม
อย่าไปอย่าบอกได้พี่น้องเราเฮ็ดดีๆได้แม่ยายพ่อ
ก็ย่องขึ้นคือหยัง
<laughs> เออ
ป่าจะลงไปลวกไหมมันเป็นบ่สุก
เออเอาไปลวกไหมเอาไปลวกไหมได้พอสิมาซอยเองดอกซอยเองดอกนะครับให้พี่น้องเฮากินข้าวนำกันครับพี่น้อง ความสุขความฮักความแพงพี่น้องเฮา
คือหลายแท้ผู้ใหญ่เฮ็ดเบิดเด้อนี่
เอามันเหลือเฮาก็เอาจงไว้เอาจงไว้แม่แม่สุกฟืนใส่เนี่ยสุกฟืนใส่วันฝนสิตกก็บ่ตกนะครับพี่น้อง
บ่
เอฟ ซี แฟนคลับเฮาให้ความฮักความแพงมาทางเมืองนอกเมืองนาเบิ่งบรรยากาศคิดฮอดอาจารย์ทีมงานอาจารย์นักดนตรีช่องแม่ลำเภาลำเภาตะลุวันพาเพลิน
ขอบขอบคุณผู้ส่งกำลังแรงใจส่งตีบมาไล่ออนลอกออนไลน์หรือว่าส่งค่าได้จากรถกินมาให้ทีมงาน
อ๋อ เออพี่น้อง อาจารย์นักดนตรี
ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะพี่น้องเนาะ
แม่พี่น้องก็ถามว่าหมานบ่แม่ลำเภาพอได้ค่าหมากค่าผู้บ่ได้หลายดอก
พอได้ พอได้ตื้มกันก็ไปซื้อแนวให้ลูกไผ่นี่แหละ
โอ้พอได้เติมกันเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างได้มาจากพี่น้องแฟนคลับ
จ้ะ
เอฟ ซี เฮา
นั่นค่ะ
บ่ว่าสิเป็นกำลังใจเงินคำกำแก้วผมบอกตรงๆนะพี่น้อง
ลูกเต้าลูกเต้าที่ว่าออนไลน์มาให้เนาะ
ลูกเต้า แม่นนะครับ
<coughs> บ่ได้มาแต่ว่าปกพากันออนไลน์ให้
แม่บ่ได้มา แม่น
พี่น้องอยู่ทั้ง
เมืองนอกเมืองนา
เมืองนอกก็ออนไลน์มาให้อยู่บะอยู่ทั้งกรุงเทพอีแม่ก็ออนไลน์มาให้
นะครับ แม่นกำลังใจ
หลายๆคนหลายๆคนแล้ว
กำลังเงินกำลังทรัพย์
แล้วก็หน้าเวที
แม่นนะครับ
ค่ะ
คันคันผมเว้าได้ถ้าผมผมผมเป็นนักแสดงที่ว่าอยู่หน้าเวทีผมแทบว่าอยากกราบแทบตากพี่น้องแฟนคลับเอฟ
แม่น
ซี เฮา
แม่ลำเภาก็บ่ได้น่าลาปานใดดอกเพราะเพราะได้มีกำลังใจอยู่ผู้ร้อยผู้สิบผู้ซาวผู้ร้อยเนาะนี่ก็คือผู้
นะครับ แม่ แต่ทักมาผมก็ดีใจได้พี่น้องเว้าซื่อเถาะจากคนบ่มีผู้จักแม้กระทั่งเว้าซื่อเถาะตั้งแต่ลุงโปะถามว่าลุงโปะเป็นผู้ใดเราเป็นมือแซก
แม่น มือแสกของไอ้แมนเนาะ
แม่นมณีวัน
แมนมณีวัน
อยู่นำกันอ่ะเครือญาติของทีมงานตระกูลท่องจันทร์เรายังว่าโอ้ยสร้างคนดังซ้ำเฒ่าเด้ <laughs> ขอบคุณนะลุงเด้อ
คุณท้องจันทร์ตระกูลท้องจันทร์พี่น้อง
<laughs> ขอบคุณลุงขอบคุณลุงนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณลุงมากมายกายกอขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเฮาคือกันนะครับนะครับอุ้มชูลูกเต้าคือกันเล่าก็ได้ลุงก็ได้นะครับพี่น้องคนน้อยๆบุคคลคนหนึ่ง
จ้า
ไม่เอา
ค่ะ
นะครับพี่น้องนะครับ
คนสู้ชีวิตคือกันล่ะ
สู้ชีวิตคือกันนะครับพี่น้อง
ไม่ใช่โปะหรือว่าสมอาจท้องจันทร์อืม
ไม่ยัง แม่นนะครับ
คนสู้ชีวิตตัวนั้น
คนสู้ชีวิตมือแซก
คนคู่ชีวิต
นะครับพี่น้องเอ้าขออนุญาตพี่น้องให้เฮ็ดกับข้าวต่อไปว่าสิสำเร็จแบบใดขออนุญาตพี่น้องเฮาไปเบิ่งเด็กๆทั้งกระท่อมได้แม่น้ำพ่อเป็นผู้สานต่อนิดนึงนะครับพี่น้อง
เอ้ามาแล้วพี่น้องบัดนี้ตุ่มโฮมเริ่มตุ่มโฮมกันเข้าเติมตุ่มโฮมกันเข้าแล้วอีพ่อเฮ็ดสูตรอีหยังสูตรสูตร
บ่คนไปไกล
ภาคเหนือติ <laughs> มีหมักแคนพร้อม <laughs> พี่น้องเขาว่าเด้เอ้าภาคกลางเขามันมีบักแคนอยู่บ่เพิ่นว่าพี่น้องภาคเหนือพุ่นล่ะฝากมาให้ซะดอกอ่ะ
คนหนุ่มไปไกลเลย แสดงมาจากพุ่นเลยนะ
กำลังเริ่มตุ่มโฮมกันแล้วพี่น้อง
ไม่สั่งมาจากพุ่นเลยนะ
บางหนึ่งแม่ลำเภาไป
ยุ่ง
บางหนึ่งแม่ลำเภาไปอัน เบิ่งไก่พี่น้อง
โอ้มัน
ลืมข้าวพากันเล่นอยู่นี่ก็เลยคิดพ้อก็เลยไปเบิ่งไก่
ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
แตกสวดสวดอยู่บ่เข้าคอกเด้
เมียงสวดๆตีว่ามันยุ่ง
ไก่น้อย ไก่น้อยแตกสวดสวดอยู่ สุที่ซุมื้อแม่ลำเภาสิเป็นคนจับเข้าคอกกันบ่มื้อนี้บ่จับลองเบิ่งว่าเราสิเข้าเองบ่เอากระต่ายแข้งไว้
โอ้
โอ้ยได้ยินเสียงรถไป รถพาได้จอดแล่นลัดวึ่นรถเนาะรถพาได้จอดจะว่าเดี๋ยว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 ขอจอดรถก่อนขอจอดรถก่อนมานะ แล่นมาเต็มตีน
อื
บัดนี้ก็เลยว่ามาพี่กระตาจะอยู่พี่ซะดอกแม่ลำเภาเลยย่างไปหากระตาที่มันแข้งไว้นี่เข้ามานี่แล่นวึ่นกันนะกระตาเนาะ
ม
แต่อยากหัวตะลิตนซาดให้สิบห้าตัวแล่นเข้ากระตาเองเนาะ เราบ่รู้จักหม้องอยู่ อ่ะเจ้าเฮ็ดหยังกินก็ได้หยังกินแล้วก็
ลาบหมูสู่พี่น้องเขากิน
อ
สู่พี่น้องแฟืนคลับ
ม
เอฟ ซี
โอ
สู่ทีม้งานนักดนตรีกินกินน้ำกันนะครับพี่น้อง
กินนำกันพี่น้อง
ขอบคุณความฮักความแพงนะครับพี่น้อง บ่มีหยังสิเว้า บ่ได้จากใจจริงว่าฮักพี่น้อง
จ้ะ
ขออนุญาตพี่น้องเฮาเฮ็ดกับข้าว
ค่ะ
บ่ต้องถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอก
มันมันเหลี่ยม
มันสิโอ้มันเหลี่ยม
ตอนนี้ มันเหลี่ยมไฟ
<laughs> บ่ไอ้มือกล้องครับพี่น้อง
เอ อ พอดีละ
บ่ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอก
เนี่ย
คนเฮากินข้าว
เออแม่นพี่น้องเห็นดูแล้วล่ะ
กะเอาใส่ ให้ความฮักความแพงพี่น้องนะครับ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าเว้าไปจบ
ว่า
เขาเจ้าก็สิเว้ามาอีกเด้เนาะอาจารย์ต่ายคือตาหวานแท้วะนะ
ว่า
มื้อนี้เราดีใจหลายพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งท่าทางดูพี่น้องแม่ลำเภาเริ่มสิบ่หวั่นบ่มั่นใจแล้วเด้
นี่
<laughs> จังได๋ก็ค้ำเอาแป้งยังกันตอนนี้
โอ้ย <laughs> ดีใจนะ
<laughs> อ่า
ดีใจเว้าได้เต็มปากว่า
ดีใจ
ดีใจดีใจหยังดีใจพี่น้องเฮาฮัก
มื้อนี้ ค่ะ
ดีใจสิได้เริ่มค่ายมื้อปิดวง
ดีใจมื้อปิดวง พี่น้องเฮาฮักหลาย
แต่ว่า คันอยากให้ดีใจเขากว่านั้น มื้อปิดมื้อเปิดวงอีก
มื้อเปิดวงอีกเด้อ
อยากเห็น แม่ลำเภา คือมื้อปิดวง
คือคือมื้อปิดวงบางหนึ่ง
แม่นอันเก่าตัวนี้
มีความสุขแฮงอีหลีพี่น้อง
เมียนนะครับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณขอบคุณอีหลีขอบคุณมาลัยออนไลน์
ขอบคุณมากมายนะครับ
ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีทิปหน้าเวที
แม่นนะครับพี่น้อง
ขอบคุณลูกเต้าที่ให้ความฮักความแพง
แม่นนะครับ
บ่ถิ่มบ่ปาแม่ลำเภาคือเก่า
โอ้
อะ
นะครับขอบคุณเอ้า
คลิปนี้
สุดท้ายปลายมือขออนุญาตพี่น้องเฮาทำกับข้าวสู่อ้ายสู่น้องเฮากิน
จ้า จ้า
เฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้าวันที่หนึ่งมื้ออื่น
จ้า ผู้ใดสิเป็นเศรษฐี
ใครจะเป็นเศรษฐี
ค่ะให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน
เริ่มต้นวันใหม่เดือนใหม่มื้ออื่น
จ้า ค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด
ฝากกด แม่นนะค้รับสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ขู่สู่คนมื้ออื่นให้รวยสู่ขู่สู่คน
อ ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งสำคัญ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตว่างหมอ
<laughs>
ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ